ดีครับ นี่สิครับเขาไปสี เอา เอาไป สีต้องสีครับ รถแล้วอากาศดีครับ ว่าตากำลังให้น้ำไก่ <laughs> พาเข้าไปสี อ่า อันนี้เป็นอ่า เป็นเงียบ ใส่กบ นี่เป็นรถ ไถพ่อได้ใส่เนาะ ไปเบิ่ง ผลิตภัณฑ์ของเก่า ผลิตภัณฑ์ของเก่าอยู่เฮือนเนี่ย นี่ก็สิล่ามกล้วย ยังมันมีขอก หลังบ้านเนี่ย หลังบ้านมันผลิตภัณฑ์ของเก่าแต่ก่อนขายของ ขายของ มาก็จะเป็น ต้นตะกบ ไก่ ไก่ตาตาแล้วเป็นไก่ ไก่ตี ต้นนี้เป็นต้นหวายพี่น้อง ต้นหวายบ่ได้ตัดจากเกลือ พอดีหกหกจังหน่อย นี่หลังบ้าน หลังบ้านพี่น้อง หลังบ้านพามาชมผลิตภัณฑ์หลังบ้าน หกไว้ไปน้องหลังบ้าน อันนี้ต้นต้นหมากไข่เขาเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นหน่วยหน่วยพี่น้อง เป็นหมากไข่เขา เครือ นี่เป็นหลังบ้านแล้ว ผลิตภัณฑ์หลังบ้าน รก ตัวนี้เป็นขั้วขั้วเก่า ขั้วเก่าว่ามันลงสีเลยพี่น้อง บางคนไม่เห็นว่าลงสีบอกว่า ไม่แม่นครับเป็นเป็นขั้วแต่ก่อน แต่ตอนนี้บ่ได้เห็นแล้ว บักมี่ บักขนุนบ้านเฮานะ เอ้ยกรุงเทพเอิ้นบักขนุนเนาะ ตัวนี้อ่ะเป็น ต้นม่อนพี่น้องต้นม่อน ต้นม่อนไง กำลังเป็นหมากครับ เห็นเขาเจ้าไปขายกรุงเทพแล้วหมากม่อนพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ มืดจะเห็นบ่เนาะ กำลังเป็นหมากหลาย หมากม่อน แต่มันบ่ใหญ่คือเขาขาย อืม แซ่บพี่น้องเปรี้ยวหวานหวาน หมากม่อน งานนี้ครับ หมากม่อนกำลังเกิดหลาย อ่ะมันใกล้ๆเนาะ บางคนก็สิบ่เคยเห็น หมากม่อนเจ้าว่ามีประโยชน์ล่ะ เจ้าปลูกขายนี่ไงเลยซ้ำในก้อย เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน ครับพาไปชมพิพิธภัณฑ์หลังบ้านครับ จากของเก่าครับบ่ได้อยู่เฮือนหรือบ่ได้เก็บพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นอีก ข้างหลัง ทางห้องน้ำ ตอนนี้เป็นทางห้องน้ำ ทางนี้เนาะ มา หลังบ้านหลังบ้าน เอิ้นประตูหลัง <laughs> ใครมักประตูหลังออกทางนี้ นี่เป็นครัวเก่า ไม่เห็นเฮือนบ้านแล้ว ยังหลาย ตากับข้าวน้ำไก่ ต้นนี้เป็นต้นอ่า มักเมา ต้นนี้ครับดก หนึ่งวันนี้ ถ้าใครเบิ่งพิพิธภัณฑ์ของเก่า บ้านหลังบ้าน ก็มีเฮือนครัวอยู่ แต่ว่า ตอนนี้เก็บของเก่า เป็นพิพิธภัณฑ์หลังบ้านนะครับ ของเก่าโบราณหลายเลย <laughs> แต่สมัยใดครับ ตอนนี้อ่า ที่เขาเจ้า ตำ ผ้า เคินนี่ยัง ครับ ร้านของเก่าไปครับบาง เก็บไว้นี่ครับที่ของที่ใส่ในครัวเรือนเนี่ยครับแต่ว่าที่เราไม่ได้ใส่เราก็มาเก็บไว้ นี่ก็สิเป็นมีดอ่า มีดเก่าครับ แล้วมาเสียบไว้นี่ นี่คือวนขวาน เป็นเหล็กคอ ตัวนี้เป็นมีด มีดตัดอ้อย ตัวนี้เป็นกบสวนนั่นโอ้บ่แม่นพี่น้อง กบใส่ไม้ โบราณ ของสมัย กรุงศรีนะครับนี่ ผู้ใด เกิดอยู่ในสมัยกรุงศรีสิรู้จักครับ นี่ร่องรอย ร่องรอย การต่อสู้ ร่องรอยประสบการณ์ และนี่ก็จะเป็น สารแห ขวานมีดต่างๆครับ แต่ว่าตัวนี้ เป็นเอี่ยวเป็นเอี่ยวมันจะเป็นคือฟันเฟืองหมุนใส่กันครับ พระเจ้าก็จะเอาเข่าหมุนจะหมุนคือเอี่ยวฝ่าย นี่อีกตัวหนึ่ง เป็นไม้อะ เป็นไม้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ เจ้าเฮ็ดแต่ก่อน นี่เป็นเก็บขวดเก่าครับ ขวดพลาสติกขวดเหล้า มาเก็บไว้นี่ไปน้อง แล้วนั่นกะ มันโดนขึ้นมากอะ เก็บ ไปขายตลาด นี่เวลาเก็บ นี่ครับตัวนี้ บางคนก็รู้จักครับบางคนก็บ่รู้จัก นี่แอกครับแอก เวลาใส่ข้วยไถนาสิเอาตัวนี้ไปใส่คอกควาย แล้วเสือก ตัวนี้จะเป็นริมล็อกนะครับพี่น้อง ล็อกเสือกเสือกของคอกควายมามาล็อก นี่แหละครับตัวนี้แหละ อ่าที่อ่า นายทอง ขาแม่ยาของ เรื่องกองเข่าน้อยขาแม่นี่ ท้องคือตัวนี้แหละฟาดแม่ ขาแม่ เอิ้นแอกคุ้ยครับ จับพอดีมือผม มันมุมแมลงคือ <laughs> ของฝรั่งเนี่ยครับ แอกข้อคุ้ย หลายอย่างครับ เก็บไว้นี่ ปูนก็ยังพี่น้อง เอามาเห็นเงื่อนมันเหลือ อันนี้เป็นตู้ขั้วเก่า ตัวนี้สมัยก่อนสิรู้จักกันนะครับ สมัยก่อนก็สิพากันมีเนาะแต่ละเฮือนเนาะ เป็นไห ใส่ไหบ่มันไหเหล่าเลยครับ ไหป่า <laughs> ปลาร้าปลาเมื่อย ในเบื้องด้างพี่พี่น้อง นี่เป็นจักรยาน จักรยาน เอามาใส่ที่บ้านเหรอครับ แต่สมัย ตอนนั้นก็ของ ตัวใหญ่ เป็น
ไปยื่นงาน
ของตากับยาย ที่ใส่ สมัยก่อนบอลมีรถเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นของ
ได้เนาะ ได้เยอะ
ลูกสาว ลูกสาวใหญ่ ตัวหน่อย ตั้งแต่ลูกสาวใหญ่หน่อย
ก่อสร้าง
ซื้อมาให้เป็น ยังใส่ได้ครับดีๆใส่ได้เพราะว่า
นี่จะพันร้อย
คอยให้ลูกให้หลาน
หาพัน
ต่อมา ใหญ่มันยังน้อยมาซื้อตัวนี้
ถึงมือ ต้องหาพัน
ตัวใหญ่มาจังหน่อย
โอ้ย
อันนี้ก็ มาซื้อตัวนี้เพิ่นอีก ไปใส่อยู่บ้าน
พันร้อย
ตัวนี้ ตัวนี้หน้าเอามาให้ ครับ
โอ้ย
หน้า
เดี๋ยวมากับนี้ เดี๋ยวมากับนี้ ได้ทั้งใจ
หน้าหูคือหน้า เล่
ได้อยู่
จำบ่ได้น่าจะเป็นหน้าหู
อ่าหกร้อยนี่ละ
คือ จังได แล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้มีประวัติยาว นะพี่น้อง ตัวอีเหลืองนี่ครับ มาสิให้เบิ่ง
เฮ็ดยังไง
อีเหลือง
ว้าว
ตัวนี้ ตอน
เฮ็ดมาแล้ว
ก็ไปกรุงเทพใหม่ๆก็ใส่ตัวนี้แหละครับมันมีรถ บ่ได้เอามอเตอร์ไซค์ลงไปแต่ก่อน
เฮ็ดแล้วแล้ว
ไปอยู่เคหะบางพี่
เฮ็ดหลายไม่ใกล้เคียง
ไปซื้อร้านของเก่าครับสองร้อย
แล้ว
ไปทำงานอยู่ สาม เคแบตเตอรี่อยู่บางปู
ยาแล้ว
ขี่ยานคันนี้ครับตอนเช้าตีห้า ขี่ยานคันนี้ไป
ลงแถว
เฮ็ดงานอยู่บางปูครับ
ลงไปห้องนี้แล้ว
บริษัท สาม เค แบตเตอรี่แต่ก่อน
ลงแถวมัน
ขี่อยู่ประมาณสองอาทิตย์ครับตอนนี้
โอกาสที่ถูเขาได้แล้ว
ไปกลับไปกลับเช้าแลง
กำลังมันอ่อนเหลือเจ็บไหล
ก็เลยเอาขึ้นมาบ้านมาให้
เสียงเสียงที่ถู
ใส่อยู่บ้าน
ปัจจุบันนี้มันเจ้ามันก็
ใส่บ้านกับสภาพเก่าครับสภาพเดิมๆ
แกต้องปวดท้อง
ตามก็บ่ค่อยได้ใช้อยู่กับหลาน เลยเก็บไว้นี่เก็บไว้
เอาของ
เก็บไว้หมดครับของ
ไปประกันไปที่ยังไม่พูด
ใช้ทุกอย่างที่เอามาใช้ เก็บเข้ามาไว้นี่ ครับนี่แหละครับผลิตภัณฑ์หลังบ้าน ไม่ได้มาขายหรอกครับก็เก็บไว้เป็น
เสียงแกงว่าถึงโถ
อ่า สภาพมันไม่ดีก็เลยเก็บไว้ครับ ตอนนี้พับได้
นี่เสียงขึ้นใส่เลย
นี่ก็สิเป็น ลัง
ใจเรา
เครื่องมือพี่น้อง ตัวนี้เป็นเครื่องมือ
เรียนนำโยชน์การ ของ
ตู้เชื่อม ไฟเบอร์ตัดเหล็ก พวกเครื่องมือเครื่องมือต่างๆอย่างนี้ครับ งานเหล็กงานหยังเฮ็ดได้ครับ เอาขึ้นมาเก็บไว้นี่ บ่ได้ลงไป ตัวนี้ก็สิ มีคนเคยเห็นบ่ครับ มาแก็บบ่ครับ เป็นทอ ทอสูบ ตีเหล็ก สมัยก่อนเป็นทอ ตัวนี้สิเป็นหู้ ทอเขาจะเอา สูบคนหนึ่งก็สูบ ล่มออกใส่เตาตีเหล็ก ของพอมันกับของตา ตัวนี้มันเป็น ทอ สมัย คอมมิวนิสต์ แถวนี้ เป็นท่อ แสง ที่เอาไปปล่อยแสงลงมาแบบส่องหาส่องหาคอมมิวนิสต์สมัยก่อน เป็นแสงลงมา ปล่อยใส่ลมลงมาเรื่อยๆเลย หัวตก แก๊กแท้อะไรล่ะครับ เดี๋ยวก็ได้เก็บมามาเฮ็ดสูบตีเหล็ก อ๋อไอ้ แล้วก็นี่แนวใส่เข่าเนาะ เป็นโบมใส่เข่า เอิ้นโบมเนาะ มาไว้ครับ บ่มใส่ข้าวเก่า แต่โบราณเสียใหม่ นึ่งข้าวแล้วก็ใส่นี่แหละ ใส่มันเย็น เสมอบ่รู้จักครับบางคนก็บ่รู้จัก รู้จักแต่ของในเซเว่น บางคน น้อยสมัยใหม่ อยู่ใต้นี่หลายครับ ของหลายอย่างบ่ได้ เบิ่งครับ เอาขึ้นมามาเก็บไว้นี่ ครับ พวกอุปกรณ์อิหยังต่างๆ ตัวนี้ก็สิมีอ่า เดี๋ยวมาเบิ่งนะ กระต่ายพี่น้อง เอิ้นกระต่ายโคกเผา ใต้โคกเผาครับ นี่ก็สิ มีพวกมีด พวกมีดมีดเก่า มีดที่ ไม่ค่อยได้ใส่แต่มันก็ใส่ได้ครับไป อ่า หินฝนมีดฝนดอก ใส่ได้ มีดมีดบางเป็นพวกลูกปืน นี่ใส่กับรถไถ นี่ก็แนวหับเข่าไม้คันลาว นี่นี่มัน นี่เป็นรถไถจอด จอดไว้บริษัท มามาสตาร์ทไว้อยู่ สตาร์ทไว้ เรื่อย มามันนี่ว่าทันได้สตาร์ท หลังบ้าน น้อยน้อง มันก็ลามกล้วยไปพุ่นครับ ให้เบิ่ง ไปปดกล้วยครับกล้วยของ นี่ครับสวน หลังบ้าน เศร้าไปใส่เบ็ดไปน้องได้สองหลัง ฝนตกก็เลยเข้ามา สักน้อยไปละครับก็ไปใส่มา น้องพี่น้อง กล้วย ตัวนึง มันปลูกไว้ต้นมะตูม ตัวนึงนี่ครับ นี่มันของ ของว้าย นี่ของตัวนี้ ไม่งั้นก็บ่กินหญ้า นี่พี่น้อง ของเขา แล้วกล้วยไปเนาะ ต้นตูม ตูมแซ่บ ตูมดังไปทั่วบ้านนะครับ ตูมตูมแซ่บ ก็ได้กันมาต่อยครับ ตัดมันก็แซ่บครับ ก็เลย ก็เลยมาตัด เว้ย นะครับ แต่น้อยๆครับน้อยลงครับแต่ก่อนน้อย ไงครับแต่ว่า ปีนี้ขึ้นหน่อยครับ บ่มักตรงกัน ดกไปน้อง แต่ว่าน้อยๆ อ่ะบางหน่วยไกลๆกัน เห็นบ่แม่น้องหน่วยบักตุ่ม ก็บอกกับห้องฟังห่วยครับ ไปฉันน้อยไปนอนน้ำ อากาศดีครับฝนตกแล้วบ่ค่อยร้อนปานใด ครับ นั่นแหละครับชมบรรยากาศ ต่างๆได้ติดตามลุงโฮโนสไลด์ในเด้อพี่น้อง ในช่อง YouTube บายครับ